สวัสดีครับ ช่อง PERT and Family มาแล้ว
แวะทานข้าวเที่ยงกันค่ะ โอ้โห เป็นร้านอย่างนั้นเหรอ
ร้านริมน้ำแถวนี้มีหลายร้านให้เลือกนะคะ
มีที่ชาร์จแบตไหมคะ
ที่ชาร์จแบตชาร์จข้างบนแล้วเดี๋ยวมาเอาได้ไหม
ได้
ข้างล่างไม่มีที่ชาร์จ
เหรอ อุ้ยเสียว
อันนี้เอาบรรยากาศโดยรอบมาให้ชมดูคร่าวๆนะคะ
ร้านริมถนนเลย
ตรงที่เราเลือกนั่งนี่น้ำค่อนข้างไหลแรงเลยนะคะ แต่ว่ามันก็มีหลายจุดนะคะ ในลำธารนี้เราสามารถเลือกนั่งได้ตามสะดวกเลยค่ะ
โอ้ยชิงช้า พี่เก๋อยากถ่ายตรงนั้นอ่ะถ่ายรูปให้หน่อย
เพิร์ดจะวิ่งเพิร์ดมันจะตกเพิร์ด มันจะไหลลงไปนั่นน่ะ
เด็กๆก็ได้มีกิจกรรม เล่นน้ำระหว่างรออาหารมาเสิร์ฟด้วยนะคะ
เพิร์ดมันจะลื่นเพิร์ด
อาหารไปแล้วค่ะพ่อเก๋มีไก่ด้วยค่ะ ขอน้องขอน้อง
ใบเตยมานั่ง
คุณยายไม่ใช่คุณยายแล้วค่ะคุณพี่ใบเตย
คุณพี่ด้วยใบเตยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เอามือ
ไปล้างหนูขึ้นมานั่งก่อน
ไว้เว้ย
มานั่งทางนี้ก็ได้ไม่
ได้
ไปนู่น เออ
มันมาไม่ได้หนู
มันมาไม่ได้มานั่งนู่นแหละ
ไปเดินไปหา
นั่นก็ได้ลงมา
ไปเลยค่ะลูกมันแคบข้ามไปเลย
ต้นมาข้างแม่ก็ได้นั่งกับแม่ก็ได้
ล้างมือก่อนไปล้างมือก่อน
ล้างแล้ว
นั่งลงข้างนั้น
ยังไม่ได้ข้าวเหนียวใช่ไหมยังไม่ได้ข้าวเหนียวนะคะ
เอามาให้คุณยายดู
อะไรนะ
ต้มตักแต่อันนี้เอาไหมต้มตัก
หัวผู้ใหญ่ฝั่งนั้นไม่โอเค
อันนี้น่าจะเป็นเนื้อ
นี่มาอยู่ฝั่งลุงโม่ก็ยังได้เลยอยากกินเนื้อด้วยอ่ะ
แต่แม่ตักให้ โอ๊ยใจเย็น ใบเตยหันหน้ามากินข้าวเด้อ
ใบเตย หญิงเตย
เพิร์ดเรียนเต้นเปล่า เพิร์ดเรียนเต้นไหม
เรียนกับครูกีตาร์
กล้อง อันนี้เท่าไหร่คะ ตัวนี้กล้อง
พันกว่าบาท หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
หมื่นนี้นี่แหละลูกแต่มันใช้ดีมากเลยนะ
14,000โอ้ยประมาณเกิน
อันนี้คือ
17,000อันนี้มันเป็นตัวซูม
อ๋อ
ซูมซ้ายซูมขวา
เขาสอบถาม
ดูเฉย
เขาจะไปอ้อนแม่ซื้อ
ๆไม่ อันนี้เราจะพาทัวร์ น้ำตก เพิร์ททำอะไร
กำลังใช้ชีวิตที่เหมือนแมว
เพิร์ดจะกลับกล้องมาถ่ายเพิร์ดเองไหม
ไม่เป็นไรครับ ป๊าป๊าเสียงมันเข้าอ่ะ
เข้าสิ
อ่ะ
เอาเสียงเข้าด้วย
รู้อยู่แต่ว่าไม่อยากเอาเสียงมนุษย์เข้าอ่ะ
ไม่ได้ถ่ายพ่อหน่อย วันนี้มาเที่ยวเชียงใหม่พาลูกชายมาเที่ยว
เอ๊
มากับใครบ้าง
มากับสองครอบครัวครับ
เพิร์ดแอน
Family
โปรด
ติดตามและ Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง PERT and Family ด้วยนะคะ
เย้
บริเวณที่เรานั่งทานข้าวอยู่ตามแผนที่นี้เลยนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และใส่กระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้น้องเพิร์ดด้วยนะคะ